ตบมือฮิตเลยเพื่อนร้อยวังเออ
ไอ้ยา เป็นแฟนคนจน
ตบมือตบมือ
น้อง ที่นี้ไม่
พี่น้องอย่าดัง
เงินทองมารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้
โอ้ย ไอ้เบ้งขึ้นมา
เดี๋ยวนะมึงทีละคนนะ
คนมาพี่เอาเพลงก่อนเอาเพลงก่อนนะพี่
วันเดียวผมเทนครับ
เดี๋ยวไม่ได้ยินเอา
วันเดียวผมเทนครับมาแท่งเล็กสโชคมีชัยครับมาจากสุราษฎร์ครับ
อายุ
16ครับ
เอาครับขึ้นมาครับ ขึ้นครับ เร็ว
เอาเร็ว
เอาอันนั้นไปเร็วเก็บ
ผมชื่อปา
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินนู่น
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ลุงน้องเสียงดังไม่ได้ยินมึงต้องเร่งดัง
เออ
เรียกผมชื่อปาชื่อมัวชื่อว่าอิคิวซังโลมาคานอมครับ
โอ้ ไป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 จีนี่เขาก็โฉมไม่ใช่มึงมากหายพิษแล้ว
เอาไอ้นัดขึ้นมา
ลงมากันน้อง ที่เรียกคนนี้
สวัสดีครับผมน็อตครับ
หันหน้าไปดู
สวัสดีครับผมน็อต แบบ เอกชนแบบเอดาดาราครับ มาจากนครครับ
ใช่ยะ ใช่ยะที่เขาเรียกในขายอะไร
สเปน
อะไร
อายุ
ใช่ยะอะไร
24ครับ
แกจังนะมึงหยิบที่
สเปนมาอยู่
นี่กูพามึงหยิบที่ไหนเลย นี่กูอย่างว่ามึงหยิบแม็กหยิบกล้องเลย
สวัสดีครับผมชื่อมาร์คมวยมาร์คชมชัยครับ
อายุ
22 ปีมา
จาก
สเปนครับ
มาสเปนเมืองซิตี้
เรอุสบาร์เซโลนาครับ
โอเค
บาร์เซโลนาครับบาร์เซโลนา มาแล้วมาแล้วตัวจี๊ดตัวจี๊ด
สวัสดีครับผม
คนบ่ได้
ยืนให้ดีดิ เอาเออเอา
ผมฤทธิ์กับ
ไม่ต้องลวงเป้าเหยียดไม่เลยก่อนไม่เหยียดมึงยืนลวงเป้า
เอา
ผมฤทธิ์กับมาจากนครศรีธรรมราช
ไม่มีนะ
ตึง
ฉลามเสื้อหนึ่งเอดาราครับ
ตึงที่เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวที่เขาเรียกว่าอะไร
อายุเท่าไหร่
17 18เลยครับ
เดี๋ยวที่เขาเรียกว่าอะไร
กี่
อะไรเร็ว อะไรเรื่องเขาเรียกอะไร
ขี้ครับ
ฮะ
ไอ้ขี้
ไอ้ขี้เขาเรียกว่าอะไรไอ้เรื่องว่า ตอนมนุษย์มานี่แหละตัวจี๊ดกันจักเพลงกันมึงกลัว
ไอ้นี่ต้องเป็น
สวัสดีครับ
เออ ได้แล้วได้แล้วไหมพี่น้องก็มาเลยซ้อๆดิ
อันไปด่าลูกกันเลย
เอา
เดียว
เอา ผมชื่อนุชครับชื่อมวย
โดบอกเพื่อนไม่ใช่บอกแต่ตู้
ผมชื่อนุชครับ ชื่อมวยยอดมนุษย์นายกเอดาซาลา
เอาไหมเอาไหม นู่นน่ะเกมไม่ได้ยินนะ เอามึงแรกก็ได้ยินเลย
ผมชื่อนุชครับ